สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาพบกับ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ แต่มันไม่ใช่ตัวธรรมดาครับ เพราะว่ามันเป็นตัว เอ บี เอส ครับคุณผู้ชม ตัว เอ บี เอส วิ่ง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเท่านั้น กุญแจแท้ครบ สอง ดอก book service มีครบนะครับผม คันนี้เรียกว่าสวยแจ่มมากๆ ราคาดีสุดๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่า แล้วเป็นสีใหม่ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมมีกราฟิกแบบนี้นะครับโช้คสีทองแดงแบบนี้นะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ใครอยากขายรถนะครับได้ราคาสูงที่สุด สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์หาเราได้เลยนะฮะเราให้ราคาสูงที่สุด รับรถถึงที่ไม่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครนะครับ ถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับผมรับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรารับซื้อถึงหน้าบ้านถึงหัวกระไดบ้านท่านเลยนะฮะสามจังหวัดชายแดนใต้เราก็รับซื้อไปถึงที่ด้วยนะครับผมโอเคครับผมนะไปเดี๋ยวไปชมคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ Ready go นี่ครับคุณผู้ชม ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้นะฮะ สวยมากๆ แล้ววิ่งแค่พันโลด้วยนะคุณผู้ชมนะ มีกุญแจแท้มาเลยนะครับ สองดอกนะครับ บิดให้ดูนะฮะ ปั๊บเขาให้ นี่หน้าปัดหน้าจอเป็นดิจิตอลหมดเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเป็น total แล้วนะครับผม ตัวนี้มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะ ตัว สามร้อยซีซีไม่มีนะครับผม มี เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลัง มันจะดับไปตอน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีบอกรอบ มีบอกน้ำมัน บอกความเร็ว บอกกิโลนะฮะ อ่า แล้วเราก็สามารถกดดูนะครับ select ดูอย่างอื่นได้แบบ trip A trip B อะไรประมาณนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมลองเล่นกันดูนะฮะ ตัวนี้ดีตรงที่มันมีไฟบอกเกียร์นะ แล้วระบบโช้คเป็นโชว่าด้วยคุณผู้ชม นี่ฮะ ปิดนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โชว่าแท้นะครับผม เดิมๆโรงงานมาเลย โชว่านี่ระดับโลกนะครับ แล้วเป็น upside down ด้วยนะคุณผู้ชม นี่ มันจะนุ่มนวลชวนฝันมากๆ แถบสียังอยู่ ครีบข้างยังอยู่ เดี๋ยวดูด้านหลังกันครับ นี่ฮะ อันนี้ครีบข้างแถบสีอยู่ไม่พอนะครับ ครีบกลางอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ ครีบกลางยังอยู่ด้วย ใหม่มากๆ ใหม่จะจัดดิสเบรกหนาเตอร์ใสสะอาดขาวใสนะครับ ฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ แข้งเครื่องเดิมหมดนะครับผม ปั๊ม port เป็นนิสซินทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็อ่าเป็น port สีแดงนะ อัตราบริโภคน้ำมันของตัวนี้นะฮะ คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ตัวนี้หายใจรดต้นคอกับเวฟร้อยยี่สิบห้าเลยนะ คือเป็นรถเกียร์ที่บล็อกเครื่องนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม ประมาณ สี่สิบ กว่าโลลิตรเนี่ยไม่เห็นได้ไม่ยากเลยนะครับ ล้อแม็กเนี่ยนะฮะเขาให้มาทั้งล้อหน้าและล้อหลังขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยาง tubeless นะฮะ ไม่ต้องใช้ยางในเวลาไปเจอตะปูตำหรือหรืออะไรพวกนี้มันอำนวยความสะดวกให้คุณได้เยอะมากๆ เพราะว่าคุณจะสามารถบดยางไปก่อนได้นะฮะ เพื่อไปเติมลมเพิ่มหรือว่าไปปาด stream อะไรก็แล้วแต่นะครับผม นะจะเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้นะฮะนี่ฮะโช้คหลังเป็น monoshock ขนาดใหญ่แกนใหญ่มากๆนะครับผมนะโซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับผมพันโลแท้ประกงประเก็นนะครับไม่เคยมีผ่าเครื่องอะไรมาใดๆทั้งสิ้นนะฮะตัวนี้มีจุดพิจารณาหนึ่งจุดนะครับคือเคยล้มล้มแปะมานะครับดูฮะเป็นรอยแบบนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะครับรีวิวมาได้พักหนึ่งแล้วยังไม่เห็นกันเลยใช่ไหมนี่เหมือนกันนะครับตุ้มไปแฮนด์พลาสติกตัวนี้นะครับเปลี่ยนก็ไม่กี่ตังค์นะฮะแต่ยังไม่เปลี่ยนก็ได้มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับเนี่ยเวลามีรอยเราบอกมีรอยนะครับไม่มีรอยเราบอกไม่มีรอยเราบอกกันตรงๆรถสวยบอกรถสวยอย่างคันนี้สวยมีแค่ล้มแปะนิดนึงแล้วผมเช็คศูนย์เช็คอะไรมาให้แล้วด้วยนะครับตัวเช็คมาให้ยี่สิบจุดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะศูนย์ตรงขี่ดีนะครับผมเพราะมันล้มแค่ล้มแปะเนี่ยเห็นรอยก็รู้ว่าล้มแปะนะฮะเออมันไม่ได้แบบสไลด์หรือว่าชนหนักเฟรมเบี้ยวอะไรพวกนี้มามาดูแผงคอกันนะนี่ให้กระจ่างฝั่งนี้นะครับเดิมๆไม่มีตัดไม่มีอาร์คไม่มีเชื่อมนะครับผมสีเดิมๆโรงงานเลยฝั่งนี้เช่นเดียวกันเลขคอเลขเครื่องนี่ตรงสเปคเลยนะครับนี่ stopper เห็นไหม stopper เดิมๆโรงงานเลยนะครับผมโอเคนะครับตัวนี้นะฮะอ่ารองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ อ่ารองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอลนะครับผมใช้น้ำมันได้กว้างขวางมากๆเป็นระบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันมากๆคือ จอดเอาไว้อาทิตย์สองอาทิตย์มาสตาร์ททีเดียวมันก็ยังติดนะครับอันนี้คือข้อดีของหัวฉีดนะครับผมอ่าแล้วก็ท่อเนี่ยตัวนี้มันจะไปออกล่างครับอ่าถ้าตัวสามร้อยมันจะไปออกปลายใช่ไหมฮะแต่ตัวออกล่างเนี่ยเสียงหล่อนะครับแล้วดูนี่ฮะมันทำให้รถเนี่ยมันเพรียวขึ้นเยอะเลยมันไม่มีท่อมาเกะกะตัวนี้มันเลยไม่แปลกเลยนะครับที่ Honda ออกตัวนี้มาแล้วนิยมมากๆเลยนะครับผมนี่มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะฮะอ่าตามการใช้งานมีบ้างมือสองนะครับแต่ราคาเนี่ยสุดเร้าใจแน่นอนนะคุณผู้ชมบอกได้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยเรียกว่าหั่นครึ่งต่อครึ่งจากรถมือหนึ่งเลยนะครับอ่าพิเศษมากๆนะฮะเป็นรุ่นของ Honda ที่เรียกว่าราคาดีงามนะครับแล้วก็หาสภาพสวยๆยังพอได้อยู่นะครับแต่คุณผู้ชมต้องไวเท่านั้นเองเพราะว่าสไตล์เนี้ยไอ้สไตล์ เอ็กซ์ เอส อาร์ ไฟกลมไอ้ตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยโอ้โหกลุ่มตลาดเขาแน่นจริงๆนะครับที่ร้านผมนะเออก็อันนี้รีวิวกันประมาณนี้นะครับว่าอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆถ้าในเมืองเนี่ยก็อาจจะมีประมาณสี่สิบโลลิตรอะไรประมาณนี้นะครับเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีกำลังแรงกว่าเวฟประหยัดน้ำมันน้องๆเวฟนะครับมีคลัตช์ให้มันมือสนุกมือด้วยนะครับใครที่ชอบขี่รถมีคลัตช์จะรู้นะฮะ feeling ในการปล่อยคลัตช์แล้วเลี้ยงคันเร่งเนี่ยมันสนุกขนาดไหนนะครับมันจะไม่เหมือนแบบเวฟหรืออะไรพวกนี้นะฮะอ่าคนซ้อนนะครับขนาดเบาะกว้างประมาณหนึ่งประมาณเรียกว่าน้องๆ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับหรือว่าน้องๆ Big Bike นะครับเพราะฉะนั้นนั่งได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเขาออกแบบมาให้ซ้อนได้ระบบไฟเป็น Full แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยว แอล อี ดี หมดนะครับผมไฟหน้าไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีตรงไม่มีแตกอะไรมานะใสๆสวยๆเลยก่อนอื่นที่เราจะไปเช็คเครื่องยนต์นะครับผมผมจะบอกงี้นะฮะรถที่ร้านจบไวมากๆบางที สิบถึงยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้วทำยังไงให้ทันท่วงทีกันนะฮะเดี๋ยวไป add ไลน์กันดีกว่าครับเดี๋ยวผมสอนแบบจับมือทำเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับผมไปไปดูกัน
ก็พอเข้า YouTube มาใช่ไหมครับ คุณกดคำว่า Wolfper Bike นะฮะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นช่องของผมนะฮะ จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ กดติดตามแล้วปุ๊บ มันจะมีกระดิ่งเตือนขึ้นมาเนี่ย คุณคลิกกระดิ่งปุ๊บ แล้วเขียนว่าทั้งหมดนะครับผม แบบนี้นะฮะ เวลารถเข้ามาใหม่ๆ มันจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับ จะได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนเรื่องการ add ไลน์นะครับผม การ add ไลน์เนี่ย สมมุติคุณดูรายการผมนะฮะ แล้วในรายการเนี่ยต้นรายการมันจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ก็ได้ หรือจะ add ไลน์ แอด Wolfper ก็ได้ หรือดูดูคลิปอยู่นะครับ สมมุติดูดูคลิปอยู่นะฮะ ระหว่างคลิปเนี่ย คุณสามารถกดคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แบบนี้อ่ะสมมติเป็นงี้ก่อน นะครับ กดคำบรรยายใต้คลิปตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะ add ไลน์ได้ในคลิกเดียว เห็นลิงก์นี้ไหมครับ ก็จะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากตัวทีนะฮะ อ่ะกดเปิดไลน์นะครับ พอกดเปิดไลน์ปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ก็กดเพิ่มเพื่อนได้นะครับ กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้ารถที่ยังอยู่มันก็จะมาโพสต์ขึ้นตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะปิดไปหมดนะฮะ ก็สามารถทักแชทนะครับ โทรอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากขายรถก็ทักเข้ามาในนี้ได้นะ
มาครับเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อดีกว่า เดี๋ยวผมจับถ้อยเสียให้ดูนี่ฮะ เย็นๆเลยนะครับผม มากันดีกว่านะฮะว่ารถคันนี้เครื่องดีกันขนาดไหน บิดปั๊บรอ run นะครับ แล้วก็รอไฟ engine ดับไป คุณเห็นไฟตรงนี้ไหม เขาเรียกว่าไฟ trigger นะครับอ่าไฟไฟ shifter โทษทีนะครับนี่สีขาวๆเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร เวลาคุณขับบนท้องถนนเนี่ยการลาดสายตามาดูจอเนี่ยมันอาจจะเกิดความอันตรายได้ แต่เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบางคนเขาชอบดูรอบนะครับผมบางคนใช้ feeling อันนั้นดีไป ผมอย่างผมผมใช้ feeling ผมรู้สึกว่าเอ้ยควรเปลี่ยนแล้วผมก็จะเปลี่ยนนะครับไทยจะแบบออกแนวแบบทฤษฎีจ๋านิดนึง ต้องแบบ หกเจ็ดพัน รอบแล้วค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วก็พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บไฟขาวตรงนี้มันจะกระพริบปุ๊บปุ๊บขึ้นมานะครับพอกระพริบขึ้นมาเนี่ยคุณรู้แล้วว่าคุณต้องเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับนั่นแหละฮะมันเป็นตัวอำนวยความสะดวกตัวนี้เรียกว่าครบเลยนะครับเป็นตัวที่ครบจริงๆ มีทั้งไฟ shifter ให้มีทั้งไฟบอกเกียร์ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะฮะมี เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าล้อหลัง ถ้าใครจะหาไซส์นี้เป็น classic model แล้วมี เอ บี เอส ด้วยต้องเป็น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เท่านั้นเลยนะครับผมนะโอเคครับมาสตาร์ทกันดีกว่านะฮะโม้กันเยอะแล้ว นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยเลยนะฮะผมกดแค่ปุ่มนี้จุดปุ่มเดียวเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับนี่ใช้สวิตช์ off run ไปด้วยในตัว นี่ฮะเรียบร้อยเลยนะครับขณะเครื่องเย็นๆนะครับผมทีเดียวติดมาดูคันขาวมีไหม ไม่มีนะครับ รอบขึ้นด้วยนะฮะรอบบิดเป็นมาเลยมาดูระบบไฟกันดีกว่า ระบบไฟปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับนี่นะฮะ นะทำงานได้นี่นะครับมาดูตรงนี้กัน นี่กด trigger ได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบไฟไฟเลี้ยวติด เลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติด ทั้งหน้าทั้งหลังนะคุณผู้ชม เออเนี่ยติดหมดเลยนะครับ ไปท้ายปั๊บปั๊บนี่เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ผมไปลองให้เรียบร้อยแล้วนะ เอ บี เอส เนี่ยดับไปต่อ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวผมดับเครื่องนิดนึง เดี๋ยวจะได้มาคุยกันเรื่องราคากันนะฮะ ดับด้วย Switch Off Run นะครับผมนี่จบเลยนะกุญแจแท้ สอง ดอก book service มีนะครับ คู่มือมีนะฮะ แต่ว่าเขาเข้าศูนย์นอกนะครับ แล้วก็เพิ่งวิ่งมาแค่ พันแปดร้อย โลเท่านั้นเองนะครับ ใครที่จะเอาไว้เข้าศูนย์สามารถเอาเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะฮะ จะไปลงบันทึกใน book ต่อก็ได้นะครับผม ระบบไฟ แอล อี ดี ทั้งระบบแบบนี้นะฮะ ดิสเบรกทั้งหน้าหลังได้ของ Nissin แบบนี้ เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะฮะ ตัวนี้คุ้มสุดคุ้มแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะฮะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ไม่มี เอ บี เอส นะครับ มือหนึ่งมันขายอยู่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท หรือแสนทอนสองร้อย นั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว เอ บี เอส บวกไปเป็นหมื่นแน่นอนนะครับอ่าแต่ตัวนี้นะฮะมือสองนะฮะเราเคยขายกันอยู่สีนี้เลยนะฮะสี่หมื่นปลายๆนะครับผม สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว เอ บี เอส ผมกลับขายแค่เพียง ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชม ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ราคานี้คือรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรก็ส่งได้นะครับสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ส่งได้นะฮะอ่าอย่างโคราชอย่างชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองส่งตรงถึงหน้าบ้านท่าน มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับอยู่จังหวัดอะไรมาคุยกันได้เลยนะฮะกรุงเทพปริมณฑลฟรีนะครับปทุมธานีนครปฐมอะไรพวกนี้ฟรีทั้งหมดนะฮะแล้วก็ต่างจังหวัดไกลๆนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องค่าส่งค่าส่งถูกแน่นอนนะฮะอย่างที่บอกไปว่าโคราชชลบุรีคิดอยู่แค่ ห้าร้อย เท่านั้นเองคุณก็ลองคิดดูนะว่าถูกขนาดไหนนะครับผมอ่าผมกล้าการันตีว่าถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับอันนี้เรื่องการจัดส่งบริการที่ สอง เราตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดนะครับจากอ่า Wolfper Bike นะครับอันนี้สกรีนแล้วรถดีมากๆ แต่ว่ารถสายจอดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะล้างถังน้ำมันให้นะครับล้างพวกระบบข้างในให้นะแล้วเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยเราจอดนานน้ำมันอาจจะบูดได้นะครับเราก็ป้องกันในส่วนของตรงนั้นนะครับล้างถังให้เรียบร้อยตรวจเช็คระบบแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมรถพร้อมใช้งานถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยตั้งโซ่หยอดโซ่ให้เรียบร้อย คุณเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับโอเคนะครับผมอันนี้คือบริการที่ สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดถ่ายของเหลวล้างถังน้ำมันให้ด้วยนะครับอ่ะส่วนบริการที่ สาม เรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก หนึ่ง เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางฮะจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้แน่นอนเลยนะครับผมอ่าในราคานี้ใครที่ดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจ มีทั้งประกันหลังการขายที่ใช้งานได้จริงนะครับผมตรวจเช็คมาให้สแกนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะแล้วมีบริการจัดส่งให้อีก เรียกว่าครบครันในตลาดมือสองเลยนะครับผมเหลืออย่างเดียวคุณจองให้ทันเท่านั้นพอนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ สาม ช่องทางด้วยกันจะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนตัว เอ บี เอส มีคันเดียวนะครับผมตอนนี้นะฮะโอเคครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนช่องช่องทางการติดต่อนี้ติดต่อมาได้ทุกอันนะฮะแต่ว่าเน้นย้ำว่าโทรจะไวสุดบางทีไลน์อาจจะไม่ทันได้นะครับเสร็จคนโทร จองค่าไปกินเลยนะครับผมนะอ่าแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกประชุมอยู่หรืออะไรพวกนี้จะไลน์ก็ไลน์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมไปตอบนะครับผมส่วนด้านขวาล่าง Facebook Fanpage ไปติดตามกันไว้ได้เลย ผมจะลงรูปรีวิวก่อนนะฮะว่าอาจจะมีรถรุ่นไหนกำลังจะเข้านะครับ ติดถูกตาต้องใจคันไหนทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะฮะโอเคนะครับผมใครจะขายรถ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะลูกค้าทุกท่านที่ขายมานะครับได้ราคาที่พึงพอใจกลับไปนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ